ให้เราเนี่ยฟังพิจารณาเนี่ยแล้วค่อยตัดสินเนี่ยให้เราดูทุกอย่างสิไม่ใช่ไปฟังมานิดเดียวอย่างเงี้ย แล้วมาด่าเขาอย่างเงี้ยมันไม่ถูก ใจเย็นๆแล้วมองความเป็นจริงและความเป็นกลาง เข้าใจไหม อย่ามาถามคำถามไหนที่มันเป็นเรื่องของการเอาสถาบันลงมาผมไม่เห็นด้วยนะครับ ท่านอยู่สูงอยู่แล้วเราไม่ควรไปพาดพิงหรือไปอะไรว่าไป นะถ้าท่านเห็นว่ายังไงท่านก็ไปใช้สิทธิตามกฎหมายนะครับถ้าเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับพวกที่เกี่ยวข้องกับสถาบันผมไม่อยากพูดถึงนะเพราะว่าไม่ว่าผมจะพูดในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีหรือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ทางกฎหมายก็ตามมันค่อนข้างที่จะนะฮะทำให้ ท่านได้รับผลกระทบหรือเสียหายนะฮะไม่ควรยุ่งเข้าใจไหมฮะ เป็นกฎหมายที่ผมไม่ยุ่งเลยนะฮะปรึกษาผมยังไม่ให้ปรึกษาเลยเข้าใจไหมครับ เนาะ เราพูดแต่สิ่งดีๆดีกว่า นะครับ คุยกันด้วยเหตุและผลนะผมฟังได้หมดแหละวิพากษ์วิจารณ์ผมได้หมดแหละจะด่าอาจารย์เบียร์ผมก็ฟังไม่ด่าอาจารย์เบียร์ยอผมอาจารย์เบียร์ผมก็ฟังนะ แล้วก็การด่าอาจารย์เบียร์ถ้าด่าด้วยเหตุและผลเนี่ยผมเห็นดีด้วยนะควรด่าด้วยซ้ำเพราะว่าเขาจะได้ดูบ้างแล้วเขาจะได้เอาไปแก้ตัวอันนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าเป็นการติชมนี่ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ส่วนคนที่เข้ามาแบบอวยอาจารย์เบียร์จนหูหลับตาไหมอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยผมไม่บล็อกหรอกครับไม่บล็อก นะฮะแต่ถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาแล้วอวยอาจารย์เบียร์จนหูหลับตับไหมจนปิดทางสว่างจนทำให้อาจารย์เบียร์เหลิงจนทำให้อาจารย์เบียร์เนี่ย คือจากที่ดีๆอยู่แล้วกลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เห็นด้วย นะครับอันนี้ไม่ทราบ นะฮะไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ฮะ เนาะเราคุยกันด้วยเหตุผลนะเราโตแล้ว เข้าใจไหม เราคุยกันด้วยเหตุและผลนะแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนหลายเจนมากคนเจนอาจารย์เบียร์ต่ำกว่าอาจารย์เบียร์หรือเท่าอาจารย์เบียร์เขาจะมุมมองเหมือนอาจารย์เบียร์เนาะส่วนคนที่อายุเยอะท่านอาจจะมี ความคิดอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่ รายการสดครับเราก็ต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเพราะบ้านนี้มันไม่ได้ใช่ของเราใช่ไหมบ้านนี้เมืองนี้ศาสนานี้ไม่ใช่ของเราคนเดียวมันหลายคนหลายเจนเราต้องฟังให้หมดเข้าใจไม่ค่อยด่า เหนื่อยเนาะ งั้นอาจารย์เบียร์ไปนั่งในรายการไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมตอบเอง เนาะเอาอย่างเงี้ยคุยกันแล้วเห็นและผลเนาะ เราคุยกันได้เห็นและผลสิ ฟังหลายๆที่หลายๆอย่างหาสิศึกษาสิไม่ใช่ฟังเสพข่าวแล้วเชื่อ ผมฟังมาหมดแล้วนะครับผมฟังมาหมดเลยอาจารย์เบียร์ค่อนข้างผิด1 2 3 4 5นี่สิเหตุผลอยากฟัง ไม่ใช่เฮ้ยฟังผมฟังมาแค่นี้จริงไหมจริงไหมมาถามเราไม่ดีเราไปศึกษามาหมดสิเนี่ย10คลิปที่ผมไปไล่มาดูแล้วมันน่าจะเข้าข่ายจริงไหมฮะผมมองอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่วิพากษ์มาเลยเดี๋ยวนั่งดูอย่างเงี้ยผมชอบเดี๋ยวผมดูด้วยว่าผมดูเหมือนกัน เข้าใจไหม เนี่ยเราคุยกันด้วยเหตุและผลนะผมชอบแบบนี้ดอกกุหลาบด้วยนะ FC ดอกกุหลาบยังไม่ถึง1,000 ดอกเลย เราก็ไม่ฟังแต่ข่าวคนเกลียดฟังมุมดีๆสิข่าวคนเกลียดพิมพ์สั้นๆแล้วให้ด่ากันแล้วก็ให้ ดูเดี๋ยวสิไม่ใช่ไปดูสั้นๆสิดูยาวๆสิอันไหนที่ไม่ดีไล่มาสัก10 ข้อสิมีเหตุและผลสิ มีเหตุและผลสิเราอยากฟังเหตุและผลเราไม่ได้อยากฟังว่ามาด่า เบียร์ผิดอย่างเงี้ย เบียร์ผิดอย่างนี้เบียร์ดูหมิ่นอย่างนี้เบียร์ทำอย่างนี้เบียร์อย่างนี้สั้นๆไม่เอาฮะเอายาวๆสิครับเพราะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่เราเชื่อว่าเป็นความผิดอย่างนี้เนี่ยฮะมีประโยชน์มาก พอได้ฟังอยู่ ก็ได้ตอบได้ได้โต้ได้ฮะ ผมไม่รู้จักกับ เจ้าของหมอเสงเป็นการส่วนตัวแต่อาจารย์เบียร์รู้จัก ใครเป็นที่พิธีกรทนายพัฒน์ ต้องควบคุมกิจการช่อง8นะให้ทนายพัฒน์เป็นพิธีกรนะฮะ ผมเป็นคนถามอาจารย์เบียร์เอง เนาะ ต้องให้ผมเป็นคนถามเองเนาะ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนะฮะ นึกถึงวันแรกทนายพัฒน์เข้าไลฟ์ กลับมาดูวันนี้ชื่นใจมากเลยค่ะ วันไหน นึกถึงไอ้คอมเมนต์นี่นึกถึงวันแรกที่ผมไปโดนทัวร์กระโถนลงใช่ไหม วันแรกพี่คิดถึงวันแรกที่มาจากด้อมกระโถนใช่ไหม วันที่ผมโดน ทัวร์กระโถนลงใช่ไหม หาว่าผมเป็นสายลับใช่ไหม อาจารย์เบียร์ติดคุกไหมเป็นห่วงไม่ติดหรอกครับ ติดหรอก ใช่ ผมเป็นกลางเสมอกลางใจเมียหลวง ใช่ผมก็ดูวันนั้นใช่แล้วอาจารย์ด่าลูกศิษย์ช้ำไปเลยฮะ ก็แพ้กลยุทธ์สามก๊กนะฮะ เอาหน้าสักวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจกันเองสักวันหนึ่งมันต้องเห็นความเป็นจริง นะครับ
ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเลยฮะแฮชแท็ก save อาจารย์เบียร์ ขึ้นเลยฮะ save อาจารย์เบียร์ ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติติงด้วยนะฮะ จะได้แก้ไขครับฟังหมดแล้วครับเหตุผลทุกคน วันนี้ออกคนดังนั่งเคลียร์ฮะตอนบ่าย 2:05 น.นะครับรายการสดของช่อง8นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ทราบครับก็ด้วยเหตุผลของท่านนะฮะท่านก็มีเหตุผลของท่านนะครับเราก็ไม่สามารถไปห้ามเหตุผลท่านได้ฮะ วันนี้บ่าย 2:20 ไอ้บ่าย 2นะฮะบ่าย 2:05 นะครับ ใช่ธรรมะจะรักษาผู้ปฏิบัติถูกต้อง ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยครับขอบคุณมากเลยครับ ได้เงิน500คืนหรือยังคุณทนาย เงินที่ไหน500อ่ะ เงินอะไร500อ่ะ อีจ้ออ้าง เงินอะไรอ่ะ รับมุกแม่จ้อไม่ทันนะเงินอะไร คือกักคือกักไม่ทันนะเงินอะไรอ่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยครับดอกกุหลาบด้วยครับขอบคุณมากเลยครับ เร็วๆดอกกุหลาบหน่อยพี่ผมจะไปแล้ว ดอกกุหลาบผมยังไม่ถึง1,000 ดอกเลยเร็วๆผมจะไปแล้ว เร็วปวดเยี่ยวมากด้วย คิดว่าอาจารย์จะติดคดีจนบวชไม่ได้ ได้บวชถ้าบุญเขามีเขาก็ได้บวช บุญไม่มีก็ไม่ต้องบวช ก็ด่าพวกเราไปต่อไปก็แล้วกัน ก็ด่าพวกมึงต่อไปก็แล้วกัน แซวนะอันนี้แซว นะฮะบุญมีก็ได้บวช บุญไม่มีก็ด่าพวกมึงต่อไปก็แล้วกัน ไม่รักกล่องห้องคนอื่นเดี๋ยวจะไปให้ขอบคุณครับได้เลยมา ฟังทนายแล้วสบายใจขอบคุณครับ ดอกกุหลาบรัวๆด้วยครับเดี๋ยวจะไปนะเนี่ยปวดเยี่ยวมากเลย ส่งกุหลาบได้จ้าไม่ต้องบวชก็ได้จ้าจะได้ด่าต่อจ้า save อาจารย์เบียร์ขึ้นเทรนด์ทวิตเลยจ้า อ๋อขึ้นเทรนด์ทวิตเลยฮะ save อาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์เป็นคนดีที่หายากจ้า ทนายจะเหมือนอาจารย์เบียร์แล้วจ้า ผมก็นอนน้อยแล้วฮะ กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยจ้า เอาให้ขึ้นเทรนทวิตไปเลยจ้า save อาจารย์เบียร์ ไม่ฟ้องจ้าไม่ฟ้องใครจ้า อาจารย์เบียร์ไม่ฟ้องใครจ้า ส่วนคนอื่นจะฟ้องกันเรื่องของเขาค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าดอกกุหลาบฉ่ำๆด้วยจ้าใกล้ครบแล้วจ้าเอ้ยยังไม่ใกล้ครบเลยจ้ายังไม่ครึ่งเร็วๆพี่อีก10 นาทีเอง ผมจะไปแล้วมันจะไม่เสร็จภารกิจ ขึ้นเทรนทวิตด้วยจ้า save อาจารย์เบียร์จ้า สวัสดี FC ด้วยจ้า save อาจารย์เบียร์จ้า เฮ้ยขอบคุณครับครึ่งทางละ รักอาจารย์เบียร์จ้ากุหลาบฉ่ำๆเลยจ้าขอบคุณจ้า พี่ขึ้นเทรนทวิตเลยนะ save อาจารย์เบียร์ ขอบคุณจ้า ดอกกุหลาบด้วยจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณทุกท่านด้วยจ้า
แล้วก็ลองส่งแชทที่ว่าจะ เป็นข้อความมาให้ก็ได้ครับทำทั้งสองอย่างบอกว่าลองยกเลิก อัดเสียงไว้ด้วยก็ได้ครับผมอัดเสียงไว้ด้วย อืมอัดเสียงไว้ด้วย
ช่อง8จ้า
ที่เราเขียนไปล่าสุดแล้วก็ขอยกเลิกว่าเสียงตั้งแต่ 50,000แล้วก็ขอเงินที่ศาล
ทนายเก่ง
ครับผม ใช่ครับ
ขอบคุณจ้าใช่ทุกคนไปติดแฮชแท็กกันเลยฮะ save อาจารย์เบียร์แล้วกันเนาะ ไปบอกในด้อมกระโถนไปบอกพี่น้องประชาชนแล้วกันช่วยกันขึ้นแฮชแท็กเลยฮะ save อาจารย์เบียร์ เนาะ ผมกระดูกอ่อน ผมชอบกระดูกอ่อนนะกระดูกอื่นผมไม่กินไม่ได้กระดูกอ่อนก็ยังกินไม่ได้เลยฟันแตก นะฮะไปขึ้นแฮชแท็กช่วยกันไปบอกด้อมบอกเดิมอะไรด้วยกันนะ save อาจารย์เบียร์ฮะใช่ ไปช่วยกันนะฮะไปช่วยกันแสดงพลังของเราออกมานะฮะภัยความมั่นคงก็มานะฮะ ไปขึ้นเทรนกันครับไป save ของแต่ละคนเลยฮะให้มันขึ้นเทรนทวิตไป save อาจารย์เบียร์ไป นะฮะ save อาจารย์เบียร์ต้องมาแล้วฮะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะฮะ เอาให้มันขึ้นเทรนไปเลย เนาะเอามันขึ้นเทรนไปเลยนะ save อาจารย์เบียร์นะ เนี่ยคนที่ไปแจ้งเอาคลิปตัดไปเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันพวกเราก็แจ้งจับมันได้ <laughs> แต่ให้อาจารย์เบียร์ไปแจ้งอาจารย์เบียร์ไม่แจ้งนะแต่มันถือว่าเป็นอาญาแผ่นดินพวกเราก็ไปแจ้งจับได้เหมือนกันเอามันคืน <laughs> ทนายเป็นกลางกลางใจมีแต่อาจารย์เบียร์จ้ะกลางใจเมียหลวงจ้ะ อาจารย์เบียร์ทำผิดด่าจ้ะบอกเลย อย่าให้เจอนะว่าทำผิดตรงไหนนะ ผิดตรงไหนก็ด่าตรงนั้นเลยครับไม่เหลือ พี่ดอกกุหลาบผมจะไม่ครบเร็วๆผมจะไปแล้ว600แล้วเหลืออีก400เร็วๆอีก400ครับช่วยด้วยครับดอกกุหลาบครับช่ำๆเร็วๆเหลืออีก400 save อาจารย์เบียร์จ้า พี่ดอกกุหลาบด้วยจ้าไม่ได้ครบเร็วๆ ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกท่านด้วยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณช่ำๆจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยจ้า รักเงินผัวเงินเมียมาเลยจ้า ขอบคุณจ้า ไปแจ้งความแล้วจ้าจ้าก็เป็นสิทธิ์ของท่านจ้าดำเนินตามกฎหมายได้เลยจ้าไม่ว่าจ้า
และอีก 16 ท่านเนี่ยนะครับก็ยังต้องถือว่า
จ้าเซฟ